ขนาดสากยังวะนะ
ไปได้หยัง
เลียสาก
แม่นเป็นแนวเรียบบ่หรอ
ตำบักแตงมันแสบเลยเลียสาก
สื่อมวลชนประจำประถมบันเทิงศิลป์
เอาแซ่
แสบ
แม่นบ่
พอดีสิเบิด
อร่อยจนเลียสาก
นี่เฮ็ดไปทั่วอะไรเนี่ย คือกินหอมเลยวะ
เนี่ย
ไอ้ดิกินหอมหอม
ทิ้งไว้ในปาก
เอามาตักเอาตอนตำแล้วสิซาทีมสิเดี๋ยวนี้
หาแนวมาตักก่อนเดี๋ยวแปลแนวตัก
พี่น้อง เบิ่งกัน
พอดีจิ้มมือกันนะครับ แซ่บบ่เอาแต่ผงชูรสหลายหลายมาเมื่อเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บ เมื่อเท่านั้นแซ่บไม่ดีอดีตแซ่บแซ่บบักครับไปดู แซ่บแห้ง แซ่บแห้ง
แซ่บ
แซ่บแห้ง แซ่บดีนะครับ ก็เรื่องพิสูจน์ตำส้ม ตำบักแตงปลาแดกครับพอดี เรียกว่าแซ่บครับอีหลี
ให้คนตัก
แซ่บแห้งอีหลี เอาตักตักตักลีลาการตักขอลีลาการตักแบบน่ารักน่ารักหน่อยพี่แดง
เสียงไหนลีลาการตัก กติตักกติตักธรรมดา
เอาตักงามๆก็นี่ดู ห่วมโคกบึ้มเห็นไหม
โอ้ยมันแนวใส่บ่อนบ่ดีแบบว่ามันย่าน เลยเนาะย่านเลยไป
ปลาแดกหอมมาครับที่สุดแล้วก็แซ่บพ่อแม่ปลาแดก อย่างนี้ เอาก็ไปล้าง
อันนี้ว่าความครบเลยกับความตัวเนาะ
เอา
สากเอาไปล่างก็ไม่สากกันเรียกหรอก
สากกันไปล้างเลี้ยแล้วนะไปล้างก่อน
ไม่พูดกินโซ่ให้เป็นต่ำตัวก็จะเสียบ
โอ้ยเลี้ยโคกเลี้ยสากไป
สากนั่นผู้เฮานั่นเลี้ยอันล่างนี่ดอกแต่ว่าผู้ถึงเลี้ยแบงก็ไปล่าง
เอา
ไปนอนเลย
สากแหม่
บ่เกี่ยวกันติ
อ๋อ เอาล้างมาดูล้างได้ล้างสาก เอาล้างสากมึงด้วย น้องอุ้มเคยล้างไหม
วิธีการล้างสากโอ้โห
น้องอุ้ม น้องอุ้มเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาเดี๋ยวล้างสากเบิ้ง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 งานล้างดิเอาที่ล้างโดนแท้
นะ
โดยเฉพาะหัวมันนี่ต้องลูบดีๆมันจังสิ
เออ เออ เอา
เรียบร้อยครบล่างแล้ว
หลอนไป
พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ วิธีการล้างสาก
ล้างแล้วคือมันจุ่มโคกมันได้ล้างมัน
ล่างยังรู้แต่
บ่ทันหลอนแหมโอ้ยเนาะยังไงเนาะกูนี่
ยังจะเสียวให้เตอมาถอกใส่
โอ
เท้า
้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอา ตำได้แล้วสาดเขาป้าพุ่นสิบัดนี้ ใครจะกินบัดนี้
จะคล้องแล้วนะ
เอากิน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 เอาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บไปพี่น้องครับเดี๋ยวไปกินตำสมแล้วบัดนี้
ลืมเอากับปูหนึ่งไว้ น้องกันที่เอากับปูหนึ่งไหมหมู่บ้านเอาไป
เอาโอ้ยเนาะ เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องครับเดี๋ยวคลิปไม่ประเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดอีหยังไงเบิ้งคอยเบิ้งกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบายคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สักก่อน